สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์ มื้อนี้มากินอ่าแป๊ะซะไก่ตุ๋นจ้ะอ่าตุ๋นไก่เบิดโตเลยพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดเอาเองจ้าก็เฮ็ดเอาเองล่ะว่าซื้อไสตอนนี้ <laughs> น้ำจิ้มถั่วจ้ะ แต่ว่าใส่พริกหน่วยเดียวพ่อใหญ่กินนำได้ผัดหมี่ไข่เจียวจ้ะ
Oh, yum.
อืมนี่ผักมาแต่สวนแหน่ซื้อเอานำผักกาดแก้วซื้อเอาม่วนผักม่วนหมู่นี้เอาจากสวนจ้ะต้นหอมก็เอาจากสวนจ้ะอืม Today I have dinner with um <laughs> พ่อใหญ่อยากโซ่ผลไม้หลาย A we joy. We have a steam um, chicken and uh, we have um, peanut sauce, one chili, <laughs> and we have a stir fry um, white white noodle with the omelette and uh, all the vegetable from oops sorry from my garden and some uh, lettuce we bought that. Please come join us. ก่อนจะกินขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะจ้ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวอุบล มากินข้าวแลงนำกันจ้า กินแปะซะ
Yeah.
กินกินอุ๊บแน่มาสิแลนนี้ไว้แท้
So I saved it for you. Ooh.
น้องฝนมากินข้าวนำแม่เด้อลูกหลาเอ็มเอ็ดนี่มาบ้านแล้วจ้าแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มากินนำพ่อนำแม่ยังอยู่แต่ในห้องเจ้าของอยู่จ้าโอ้ยไก่เปื่อยดีหลายนะตักเอาผัดหมี่ก่อน And Eden, Pie and Chang Chang come eat with me. We miss you a lot. มาเด้อจ้ะมาเด้ออืมอืม
Yum.
อืม
Mm.
อืมอืม อาหารแก้มป่องพี่น้องแต่ว่าแซ่บขนาด อืม กินอิ่มง่ายบ่น้องมื้อนี้ป่ะ ผักแพรวกับ กำลังอันเขียวขึ้นจ้า เจ้าของลบมาจากเมืองไทยเลย หดน้ำเล่าแน่เรากำลังเขียว แต่กี้ก็เป็นช่วงสิแบบว่า เหลืองเอิมเติมเขาเนาะบ่มีผู้หดน้ำให้ดู อือหือ อืม เจ๊หน่อยเสียหมูทั้งลำลูกกามากิน แปะซะไก่ตุ๋นเด้อจ้า น้องโน แคริฟาร์มทั้งอเมริกาเด้อจ้ามากิน แปะซะไก่ตุ๋นน้ำเพไว้ได้
Mm. That sauce is beautiful.
น้องน้อยน้องอ้วนมาเด้อจ้า กินแปะซะน้ำพี่
That
อืม
was very nice indeed. This one. <clears throat> Wow.
นี่แหละเขาว่าแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องน้ำจิ้มมัน ไก่สาวอุบลกระตุนอยู่สามชั่วโมงจ้ะ ตุนไฟอ่อนๆเฮ็ดโดนๆเนาะ นี่ มา น้องเพ่นมาเด้อน้องเพ่น อืม
Some of those noodles. Some of those noodles. What's the um, spring onion like?
Nice. Try it. Yeah. Nothing wrong with try.
Get some of that. That on down there.
Mm.
Mm.
สิบอกให้ฟังพี่น้องแต่กี้นั่น พ่อใหญ่เราเป็นคนบ่กินผักเด้จ้ะ บ่แม่นว่าเว้าขายหน้าสามีเด้อจะเว้าสู่ฟังว่า คนเฮานี่ความฮักนี่เปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้อีหลีอยู่ พ่อใหญ่เราเป็นคนบ่กินผักซะเลยจ้ะคันว่าผักนี่เคี่ยวออกให้เบิดปานเด็กน้อย พอมาแต่งงานกัน สาวอุบลบอกว่า คันสิอยู่นำข้อย ข้อยก็บ่อยากให้เจ้า ไปเร็วข้อยก็บ่อยากไปเร็วอยู่นำกันไปเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพว่าซั่น เพราะเราเป็นคนผู้ใหญ่เนาะ ก็คิดย้าน เจ้าต้องหัดหัดกินผักว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดสิให้เขากิน <laughs> เฮ็ดกับข้าวเอาใส่จานเลยจ้ะ เอาใส่จานแล้วกินพร้อมกันแล้วสิบ่กล้าเขี่ยออกจ้ะพี่น้อง พอ เกรงใจเมียก็ต้องกินกินไปกินมาก็เกิดความเคยชินแต่ว่าก็บ่ได้เบิดสู่ผักจ้ะ มื้อนี้เราก็สิ้น สิ้นกับการกินผักอยู่จ้ะ คือสิอ่ำ คิดตรงกันแท้เฒ่า อืมๆๆอืมๆๆ
Grab and grab. Oh, that sauce is getting warmer and warmer.
<laughs> น้ำจิ้มกำลังเริ่มร้อนพะนะโอ้ยหน่วยเดียวหนึ่งเนาะ
Gee, that's good, that.
พ่อใหญ่เลาไคหนึ่งอย่างหนึ่งจ้ะเลาสิเป็นคนบ่ค่อยคอมเพลนอิหยังทั้งสิ้น ว่าจั่งใดก็ว่าตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นคู่ชีวิตก็ต้อง ดูแลกันไปเด้อจ้ะเด้อ
Mm.
ยามจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ยามโลกมนุษย์เรา ลำบากขัดสนแนวนี้ ต้องฮักแล้วก็ดูแลกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกัน อุ๊
How come your ones look so much neater than mine?
อืม
Your ones look so much neater than mine. I think I need more practice.
อืม You put down like that.
Mm.
เปื่อยหลายพี่น้องเอ้ยไก่ ร้อนค่อยลอยค่อยไหลออก <laughs> พี่น้องห้ามคนมาเป็นอย่างค่อยลอยค่อยไหล ร้อนออกจากดูกมันพี่น้อง นี่ อืม อืม เนี่ย ก็สิหลายนาทีไว้เถอะพี่น้องจ๋า กินเหิงแห้งหลายหมู่เพิ่นสิหายเนาะ <laughs> เพิ่นอยากนำ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า We gotta go too long <laughs> ย่านพี่น้องให้เป็นตาแซ่บคักสิวะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ฝากในเด้อจ้าช่องน้อยๆของสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า
ขอบคุณครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า